สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งสวนผักเอื้อยจอยจ้ะพิกัดก็อยู่บ้านสุขวัฒนาตำบลเกาขาอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะเจ้าของแปลงเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องเด้อสวัสดีจ้าเอื้อยจอย
ค่ะหวัดดีค่ะ แม่ต้อย
ค่ะ ปีนี้ปลูกหยังแน่ค่ะเอื้อยจอย
ปีนี้มีกะหล่ำดอก มีบรอกโคลี แล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ
จ้ะ
มีถั่ว
จ้ะ มีผลไม้นำเนาะ
ค่ะ ปลูกอย่างละน้อย ค่ะ แม่นค่ะ
รอบบ้านเลย
ค่ะพื้นที่น้อย
พื้นที่ประมาณเท่าใดเนาะเอื้อยจอยนี่รอบบ้านนี่
ถ้าตีก็เกือบเกือบงานเนี่ย รวมหมดฝั่งนี้ แต่ว่าปลูกพื้นที่บ่เต็มเนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เทิง
แต่ว่าปลูกหม้องละเล็กละน้อยแม่นค่ะ
หญ้าให้งัวพร้อมเนาะ เทิงผักสวนครัวนี่ทางนี้ก็สิเป็นหญ้าให้งัว
ค่ะ ตรงนี้พื้นที่หญ้า
จ้ะ
บ่ถึงงานดอกค่ะตรงนี้
จ้ะ
ปลูกไปให้งัวกินค่ะ
จ้ะเดี๋ยวจัง
ปลูกเอานำร่มนำหยังเอา <laughs> พื้นที่ว่างว่าง
อืม หมากเพิ่นก็โลนแซวอยู่เนาะทางผุนเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะปลูกไว้
ปลูกได้ขายย้อนบ่จ้ะเดี๋ยวจอย
ถ้าปลูกเหลือกินเหลือพี่น้องเราก็ขายค่ะ น้องค่ะ
เฮ็ดแบบใดเฮ็ดได้ใส่เคมีบ่เอ้ยจอย
บ่ได้ใช้เคมีค่ะ อยู่นี่จะเน้นคือขี้งัว เพราะว่าเลี้ยงงัว แล้วก็
จ้ะ
ถ้ามีขี้ไก่ก็เอาขี้ไก่มาใส่
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็กำจัดพวกเพลี้ยพวกหนอนก็คือน้ำส้มควันไม้ค่ะ
อืมจ้ะ
ปีนี้คือใช้น้ำส้มควันไม้อย่างเดียวค่ะ
ต้นกล้านี่เอามาแต่ไสเอ้ยจอยซื้อเอาบ่
ซื้อเขามาค่ะ ปีนี้
ซื้อซื้อเพิ่นเนาะ
ค่ะ แม่น ซื้อเพิ่นต้นละบาทค่ะ
ต้นละบาทคืองามแฮงแท้จ้ะปลูกโดนปานใดเอ้ยจอย
เอาลงดินแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
คือประมาณสองเดือนกว่ากว่าเกือบสามเดือนเนี่ย คือเก็บผลผลิตแล้วค่ะ
จ้ะ
ถ้าเราบำรุงได้งามเร็วก็ประมาณสองเดือนครึ่งเนี่ย
จ้ะ
คือได้กินแล้ว
ขุดหลุมเลิกห่างเท่าใด
ก็บ่เลิกค่ะ ปกติคือทุกปีนี้น่ะปลูกถี่ เพราะว่าพื้นที่มันน้อย
จ้ะ
ค่ะ ประมาณสี่สิบ สามสิบสี่สิบเซนเนี่ยค่ะต่อระหว่างต้นระหว่างแถว
จ้ะ
พื้นที่มันน้อยค่ะ
จ้ะ อืม
เพราะว่าถ้าผู้ใดมีพื้นที่ก็คือปลูกประมาณห้าสิบเซนค่ะระหว่าง
อืม
ระหว่างต้น
จ้ะ
ค่ะ
อัน
ปลูกแถวคู่ไป มันจะเฮ็ดให้คือบำรุงได้มันก็ดอกใหญ่
จ้ะ
กะหล่ำปลีก็จะหัวใหญ่แรง
บ่แม่นหัวละกิโลเลยบ่จอย
ถ้ามันใหญ่ก็เกือบสองโลก็มีค่ะถ้ากะหล่ำปลีค่ะ
ป๊า ด
แต่ปีนี้เพิ่งปลูกค่ะ
สำหรับกะหล่ำปีเนาะ
แม่น
บาดนี้อันกะหล่ำดอกนั่นเด้
กะหล่ำดอกประมาณหัวละประมาณครึ่งโลค่ะ
หัวละครึ่งโล
เพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกค่ะ
โอ้ยใส่อิหยังไล่เพลี้ยไล่แมลงเด้อจอยสวนนี่
น้ำส้มควันไม้อย่างเดียว
จ้ะ
จ้ะ
จักมื้อฉีดเทื่อหนึ่งจ้ะ
อาทิตย์หนึ่งฉีดเทื่อหนึ่งค่ะ มีเวลาอาทิตย์หนึ่งฉีดเทื่อหนึ่งเลย
อืม
ถ้าบ่ค่อยมีเวลาก็แล้วแต่เรา
จ้ะ
สิบถึงสิบห้าวันก็ได้
จ้ะอันนี้ผักสลัด
กรีนโอ๊ก
อันนี้อิหยังล่ะนี่
เคล
เคลยองๆเนาะ
เอาเฮ็ดน้ำปั่น
จ้ะ
กินกับส้มตำอันนี้ก็ได้ เป็นน้ำปั่นส่วนมากเขาจะเอาไปปั่น
อืม จ้ะอันนี้สิเป็น
อันนี้กวางตุ้งผักกาดจอนบ้านเรานี่ล่ะ
จ้ะจอนดอกแม่นบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
อืมกำลังเกิดเนาะทางนี้ก็สิมีกล้วยโอ้ยมีแต่ของกินอีหลีตัวนี้กล้วยเล็บมือนางขยันเฮ็ดอีหลีนี่
กล้วยเล็บมือนาง ปลูกพอได้กิน
ผักบุ้ง คือเปลี่ยนมาปลูกเทิงชั้นจั่งซี้เอื้อยจ้อย
เพราะว่าหน้าฝนน่ะคือ ฝนตกดินมันแฉะ เราบ่สามารถปลูกได้ เพราะว่าถึงปลูกได้มันก็ผักมันเน่า ก็เลยจำเป็นต้องมาเฮ็ดขึ้นชั้นแบบนี้เอา
อืม จ้ะ
ค่ะ
เฮ็ดขึ้นชั้น
แล้วก็ การดูแลเราก็บ่มีวัชพืชหลาย เราถอนหญ้าเทื่อเดียวมันก็แล้ว
อืม จ้ะ
ค่ะ
ส่ำนี้ก็พอกินแม่นบ่เอื้อยในเรือน
แม่นค่ะ
ในครัวเรือนเรา
ค่ะ
นี่พี่น้อง โอ้
ดีกว่าเราปล่อยเวลาว่างถิ้มไปซื่อซื่อ
จ้ะ เฮ็ดแล้วมื้อเดียวบ่ทุกอย่างนี่เอื้อยจ้อย
บ่จ้ะ ค่อยเฮ็ด บ่ค่อยได้ไอ้นี่ดอก
ค่อยเฮ็ดไปเรื่อย
เอาเวลาว่างค่ะ หลังจากที่เราเสร็จภารกิจ
จ้ะ อืม
งานหลักเราแล้วก็จั่งมาเฮ็ดเป็นงานอดิเรก
จ้ะ
นะ
ผักบุ้งคือจั่งเห็นรอยเด็ดแล้วก็มี
เด็ดไปกินแล้วค่ะ ตัวนี้มันแตกใหม่
จ้ะ อืม หลักหลักแล้วในสวนเอื้อยจ้อยนี่ใช้ปุ๋ยหยังจ้ะ
ส่วนมากจะเป็นขี้งัว
จ้ะ
ขี้งัว ถ้าบ่มีขี้งัวก็คือขี้ไก่
อืม
ค่ะสองอย่างนี้คือจะบ่ใช้อย่างอื่น
จ้ะ
จ้ะ เพราะว่าเลี้ยงงัวก็มีขี้งัวเราก็เอามาใส่ตรงนี้มันจะ ผักมันจะได้งาม
อืม
งามโดน
จ้ะ
แล้วมันก็กรอบกว่ากัน กว่าเราใส่เคมี
จ้ะ
นะ
งามโดน
แล้วก็เน้นน้ำ
น้ำหลายหลายแม่นบ่
แม่น น้ำรดมื้อละเทื่อก็พอ
อืม รดยามใดเอื้อยจ้อย
นะ
เช้าหรือแลงจ้ะ
แล้วแต่ส่วนมากบางเทื่อถ้าว่างยามมื้อแลงก็รดยามมื้อแลง
จ้ะ
ก็บ่ได้อยู่ตัวค่ะ แล้วแต่ถ้า
อืม
ว่างก็คือได้รด ก็เรามาเบิ่งว่าถ้าดินมันยังแฉะ ยังเปียก ยังชุ่มอยู่ เราก็เว้นก็ได้ บ่จำเป็นต้องรดน้ำทุกมื้อก็ได้
จ้ะ
เพราะว่าเราก็ต้องเบิ่ง
อื ม
เพราะว่าอันนี้คือมื้อเว้นมื้อ
จ้ะ
ค่ะ
มื้อเว้นมื้อเนาะ
แม่นค่ะมื้อเว้นมื้อเอา
โอ้ยรดมื้อเว้นมื้อก็ได้
ค่ะ
มันก็บ่แห้งตั่วล่ะเนาะ
บ่แห้งค่ะ แล้วก็มี มีดินมีมูลสัตว์เราขี้งัวนี่ล่ะ มันก็ชุ่มอยู่ตลอดค่ะ
อืม ใส่แบบหลายเลยแม่นบ่เอื้อยจ้อย ขี้งัวนี่
คือถ้ามีหลายก็ใส่หลาย แล้วก็รดน้ำให้เปียกเปียก
อืม จ้ะ
มันจะบ่ บ่ลวกบ่หยัง
ได้หมักบ่จ้ะ
ตอนแรกก็หมักค่ะ หมักประมาณสิบห้ามื้อ
หมัก อั่น
หมักข้างนอกเราจั่งเอามาขึ้นชั้นค่ะเราก็ปลูก
ขึ้น โอ้ หมักใส่กันกับดินกับแกลบไว้นั่นแม่นบ่จ้ะสิบห้ามื้อ
แต่ แม่นค่ะ ค่ะ แม่นเราก็เอามาขึ้นปลูก
ก่อนจั่งค่อยเอามาขึ้นชั้น หมู่ปลูกในกระถางก็คือกันบ่
ค่ะ แม่น ในกระถางคือกัน
โอ
แต่ถ้าชั้นแบบนี้ถ้าผู้ใดสะดวกเอามาผสมแล้วก็หมักกันไว้อยู่ในชั้นนี้ก็ได้
้
แล้วเราก็ค่อยปลูกยามนั้นเราก็คือพรวนดินแล้วก็ผสมให้เข้ากันเราจั่งปลูกก็ได้
จ้ะ
ค่ะ แล้วแต่สะดวก
อืม
คือถ้าผสมอยู่ข้างนอกเอาขึ้นมาปลูกอยู่ชั้นนี้ก็ได้ หรือผสมในชั้นสิบห้ามื้อถึงสามสิบมื้อเราค่อยปลูก
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสะดวก
ดีคือกัน น้ำส้มควันไม้นี่ ฉีดอาทิตย์ละเทื่อเนาะจ้ะเนาะ
แม่นจ้ะ
ในการไล่เพลี้ยไล่แมลง
ให้ฉีดยามมื้อแลง
ฉีดยามมื้อแลง
ช่วง สี่โมงเป็นต้นไป สี่โมงแลงเป็นต้นไป
จ้ะ ผสมจั่งใดเอื้อยจ้อย ในการฉีด
คือ
สมมุติพี่น้องเราเพิ่นบ่เคยเฮ็ดนะจ้ะ
คือการผสมน้ำส้มควันไม้กับน้ำมันค่ะคืออยู่นี่จะใส่คือครึ่งแก้ว
จ้ะ ค่ะ
ครึ่งแก้วก็ประมาณครึ่งแก้วขาวเราน่ะ กับน้ำยี่สิบลิตร
อืม จ้ะ
คนเวลาเดียวยามมื้อแลง
จ้ะ แก้วสิบออนซ์นี่บ่ฮึแก้วสิบออนซ์เนาะ
แม่นสิบออนซ์เรานี่ล่ะค่ะ
จ้ะ เครื่องแก้วต่อน้ำยี่สิบลิตร
แม่นจ้ะ
จ้ะ
หรือถ้าผู้ใดจะสม ผสมน้ำส้มควันไม้หลายกว่านั้นก็ได้ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันก็บ่ตายผักเรา
อืมบ่ จ้ะ
ถ้าผักที่ว่าคือพวกคะน้าพวกอันนี้ เราเพิ่มปริมาณน้ำส้มควันไม้ขึ้นอีกก็ได้
อืม บ่
แม่นค่ะ ขึ้น
อ๋อจ้ะ
มันก็จะงามโดน
ค่ะ
แล้วก็กันเพลี้ยได้ ได้โดน กันพวกแมงต่างต่างมันจะบ่ค่อยมาตอม
อื ม จ้ะ
นะ
ใช้น้ำส้มควันไม้
เพราะว่า แม่น
กับขี้งัวขี้ไก่เนาะจ้ะเนาะคือเฮ็ดปลอดสารเลยแม่นบ่จอยนี่อืม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เฮ็ดปลอดสารเลยอยู่นี่
จ้ะ
เพราะว่าเราผักเรา
มั่นใจได้
เราจะเก็บได้โดน
จ้ะ
กินก็กรอบก็แซ่บ
ค่ะ
นะ หรืออีกอย่างก็คือถ้าผู้ใดบ่มีน้ำส้มควันไม้ก็คือกาแฟดำเรา
จ้ะ
ค่ะ กาแฟดำหนึ่งช้อนผสมกับน้ำอุ่นน้ำร้อนเราเนี่ย
แบบใดเอ้ยจอย จ้ะ ค่ะ
ครึ่งแก้ว แล้วก็พอเย็นแล้วเราก็เอานมเปรี้ยว เอานมเปรี้ยวของยาคูลท์มาผสม
ค่ะ
มาคนใส่กัน พอหลังจากนั้นเราก็คือไปผสมกับน้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ
นะ หรือไผจะเพิ่ม คือผู้ใดสะดวกก็คือเอากาแฟสองช้อนก็ได้ กาแฟดำเรา เอาของเนสกาแฟจะดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะ มาผสม
ฉีดตอนใดเอ้ยจอย
ฉีดตอนยามมื้อแลงเวลาเดียวค่ะ
จักมื้อฉีดเทื่อหนึ่งจ้ะ
เจ็ดถึงสิบวัน ถ้าเป็นกาแฟเจ็ดถึงสิบวันค่อยพ่นเทื่อหนึ่งนะ
จ้ะ
หรือผู้ใดจะใส่บัวลด ลดเอาก็ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ขึ้นอยู่กับผักเรา ถ้าผักเราหลายเราก็เพิ่มขึ้นอีกก็ได้ ปริมาณกาแฟ
อืมค่ะ
นะ มันก็บ่ได้อยู่ตัวค่ะ
คือสูตรนี้ใช้ได้ผลแน่นอนแม่นบ่เอ้ยจอยปลูกกินทุกปีเนาะ
แม่นค่ะใช้มาตลอด แม่นค่ะ
กะเป็นตาทดลองอยู่พี่น้องสำหรับอืมผู้ที่รักษาสุขรักสุขภาพเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะลองเบิ่งค่ะ ค่ะ แม่น
ในการปลูกผักกินเองนี่ก็คืออีกทางเลือกหนึ่งล่ะประหยัดเงินในกระเป๋าเราพร้อมเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ไปซื้อเพิ่นก็ซื้อซุมื้อซุคาบได้ผักก็ได้ปลูกกินเองจั่งซี้ละดีพี่น้อง
แม่น แม่น เรามา เข้ามาสวนจั่งซี้เราก็
อืม
มีความสุขอยู่กับผักสีเขียว
จ้ะ
เราก็ลดรายจ่ายเราลงได้ เราอยากกินตอนใดเราเข้ามาในสวนเราในพื้นที่น้อยน้อยของเรา
ค่ะ
เราก็
อืม
เก็บได้เลย
จ้ะ
นะ มันมีความสุขกว่ากัน
จ้ะเห็นปลูกอย่างละเล็กละน้อยนี่แต่ว่ามีครบซุอย่างเนาะ
อืม
กะหล่ำดอกบรอกโคลีกะหล่ำปีผักบุ้งกวางตุ้ง
ค่ะ ผักชี
ผักชีผักหอม
ค่ะ
ผักแข้งอันบักอิหยังล่ะ
บักแข้ง
บักแข้งกล้วย
บักแข้งบักเขือค่ะ
บักแก้วมังกรมีครบเนาะเอ้ยจอยเนาะ
ค่ะ อยู่นี่
มื้อนี้เอื้อยจอยเพิ่นบ่สะดวกสิออกกล้องให้พี่น้องเราเห็นเด้อจ้ะเด้อ
ไว้โอกาสหน้าค่ะ
เออจ้าเพิ่นก็เลยได้ยินแต่เสียงเดี๋ยวโอกาสหน้าจั่งสิพามาหาเพิ่นใหม่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณเอื้อยจอยหลายๆเด้อจ้ะคลิปนี้จ้า
ค่ะขอบคุณ